ท่องตำนานไปกับอริชัย พระครูโกศลสิกขกิจ หรือหลวงพ่อพุฒวายโม ศิษย์เอกผู้รับมรดกธรรมของหลวงปู่สวง และเป็นผู้มีความกตัญญูเป็นเลิศ ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ฝ่ายธรรมยุต และเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา มาร่วมบุญใหญ่ พิธีสืบสานพระพุทธศาสนาบูชามหาปูชนียาจารย์ สงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในระหว่างวันที่ 5 ถึง 15 เมษายน 2567 โดยในวันที่ 7 เมษายน 2567 จะเป็นพิธีเปลี่ยนผ้าไตรสรีระสังขารหลวงปู่สวง โดยวัดไพรพัฒนาร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิหลวงปู่สวง คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงทั่วประเทศและชาวบ้านไพรพัฒนา งานนี้จัดขึ้นทุกปี และในปีนี้จะมีพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่และบวชสามเณรภาคฤดูร้อน บวชเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บวชเนกขัมมบารมีปฏิบัติธรรมกรรมฐานทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเทศมหาชาติ ทอดผ้าป่าบูชาคุณ 2,567 กอง กองละ 2,567 บาทหรือตามกำลังศรัทธาสมทบทุนสร้างมหาวิหารพระพุทธเจ้า5พระองค์หลวงปู่สวง และสมทบทุนสร้างอาคารวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ทุกท่านสามารถร่วมทำบุญได้ที่วัดไพรพัฒนา หรือร่วมทำบุญทางออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เลขบัญชี 861 0 474 534 หรือธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 409 098 1855 หรือธนาคารธกส. ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขบัญชี 0 020 008 583 743 ทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ ท่านจะได้รับวัตถุมงคลหลวงปู่สวงพร้อมจีวรหลวงปู่สวง ทางวัดจะจัดส่งให้ถึงบ้าน หรือติดต่อรับด้วยตนเองได้ที่วัดไพรพัฒนา ท่านที่ร่วมทำบุญ รบกวนเพิ่มไลน์แจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนเพื่อรับวัตถุมงคลหลวงปู่สวงได้ที่ไลน์เท่านั้น ID ไลน์ WATPRIPATTANA 0809 หรือ ค้นหาไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ 099 625 3859 ลายชื่อ มูลนิธิหลวงปู่สวง ท่านที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพผ้าไตร ติดต่อเบอร์โทร 081 265 9154 หลวงพ่อพุฒวายโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 265 9154 หลวงพ่อพุฒวายโม หรือ โทร 099 625 3859 ฝ่ายประชาสัมพันธ์มูลนิธิหลวงปู่สวง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจคุณศักดิ์สิทธิ์บุญยฤทธิ์ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขภละทุกท่านเทอญ